Meanwhile.
เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งล้มล้างศาสนา สองปากหมาจะไล่มัน สามตีกะลีทุกๆวัน สี่ปัญญานั้นต้องน้อยกว่าเด็กปสาม ห้าเต้นเพลงคันหู หกตั้งกระทู้ที่สภา เจ็ดเข้าห้องน้ำดูดกัญชาเล่นดอทเอถึงตีห้าแล้วก็นอนที่ร้าน แปดไม่ต้องรู้ไอ้ฟัด เก้าต้องใช้โปรตลอดกาล มีเงินพวกเราก็ต้องพลานให้เหมาะกับการสมัยด้อยพัฒนา สิบทำตัวให้ดูโฉดโฉดเขียนกำแพงข้างโบสถ์กระโดดถีบข้างฟ้า ที่ที่เซก็ติดยาก็พอใจสร้างมาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน พ่อมึงตายไอ้สัส